อดัมฟาร์มสวัสดีจ้าเช้าวัน พุธ 8:30ค่ะพี่น้องเช้าวันพุธที่4เอ้ยไม่ใช่ <laughs> ขอโทษค่ะ
โอ้
8:30เช้าวันพุธที่6 ธันวาคม66
วันพ่อเลยมาแล้วหมู่บ้านถึงสิวันที่4อยู่
พามาเบิงเด็กกิน ใบคอย ได้คอยมาฝากคือเก่าพี่น้อง ตกลงใบยูคากินบ่ ได้ผักเกษตรน้ำค่ะมื้อนี้มีผักเกษตรน้ำมานำค่ะพี่น้องค่ะ
หัวอาหารมาแล้วหัวอาหารมาแล้ว
ผักเกษตรน้ำแล้วก็ ใบยูคาแล้วก็ ใบคอยนะคะทางนั้นก็จุดไฟไล่ปรสิตไล่ยุงให้เล่าเนาะค่ะให้กวางเนาะค่ะ
หัวอาหารมาแล้วหัวอาหารมาแล้ว
หัวอาหารค่ะ นี่ข้อกำไรก็ให้ไปแล้วนะคะหัวอาหาร ให้ไปแล้วข้อกำไร เด็กหน่อยก็เอาหัวไปตุ่มกันกินหัวอาหารเนาะค่ะพี่น้องค่ะ นี่ค่ะ หัวอาหารใจเบิ่งกันนะให้ทายดีๆเบิ่งกันนะอยู่ซื่อๆเบิ่งกันนะ นี่ค่ะสูตร1174ค่ะของสำหรับโคทองค่ะพี่น้อง หัวอาหารงัวเฮานี่แหละค่ะ นะคะเนี่ยค่ะเฮาหายอย่างสี่บ่เชื่องกับเชื่องพี่น้องย่างตามก้นหัวอาหารนะ บ่เชื่องกับเชื่องคือเก่าค่ะพี่น้องค่ะ นะคะ
เดินอยู่เฝ้า
เฮาให้หัวอาหารเสริมค่ะพี่น้องเดือนหนึ่งเฮาใส่กระสอบเดียวค่ะหัวอาหาร
โมแมนได้เดือนละกระสอบมันสิเบิดหลายนะเนี่ยนี่ สิมากินหลายปะนี่นี่ สิมากินเก่งปะนี่นี่ ย่างน้ำก้นต่อยๆนี่ เอ้า ย่างน้ำก้นต่อยๆ
คอกเฮาประมาณ1 งานเด้อค่ะล้อมไว้ ประมาณ1 งานค่ะมีต้นไม้แล้วก็มีสระน้ำให้เขาเล่นค่ะพี่น้องสระน้ำขุดดีๆจบเจือเด้อค่ะอันนี้มันดินถมเบิดละค่ะพี่น้องสิได้ขุดใหม่เท่าให้ตั้งใดสิบ่ได้ขุดใหม่ให้มันบ่
บ่เป็นหยังดอกคือต้มมันสิละ ฉีดน้ำเอา
ไม่ใช่ มันไม่น่าเล่นแล้ว
ฉีดน้ำใช้กันอย่างนี้
มันตื่นแล้วค่ะพี่น้อง
มันได้ตุ่มได้มาเด่นน้ำดิ
อินดี้ อินดี้แห่งมักเล่นอยู่ค่ะเบิ่งเนี่ย
แล้วเจ้าย่อต้มโพะโพะไว้เห็นไหมโพะตูไว้เห็นไหม
มีแต่ขี้ตม เขาก็ใกล้หลุดละจ้าอินดี้นะ
ป้องกันแมลงนั่นน่ะที่ประเทศไว้น่ะ เอาขี้ต้มโพะไว้น่ะ
ขี้ตมโพะไว้ลุงอ่อนว่าป้องกันแมลงว่าติจ้ะ ป้องกันแมลงไปกัดเป็นยาทากันยุงเหรอ โตนั้นก็บ่เอาหัวมาตุ่มมูนอนะคะ กินอยู่ผู้เดียวค่ะพี่น้องค่ะ แดดดีดีค่ะ แดดจัดแล้วค่ะพี่น้อง เป็นฤดูหนาวที่ไม่หนาวเลยวันนี้นะคะ เป็นฤดูหนาวที่ไม่หนาวเลย พี่น้องคะ FC ที่รับชมคลิปนี้ขอให้มีความสุขกายสบายใจ มีตังใช้ปลอดโรคปลอดภัยกายใจแข็งแรงนะคะ ฝาก YouTube ช่องอดัมฟาร์ม ฝากกดติดตาม กดกระดิ่ง กดไลค์ กดแชร์น้ำแน่ด้วยจ้า พี่น้องคะ อยากได้ผู้ติดตามเยอะๆเยอะๆเลยจ้า
หักแพงกันครับอย่าเฝ้าทิ้งเฝ้าป๋ากันครับหักแพงกันเด้อ
มีอะไรจะแนะนำก็สามารถคอมเมนต์มาได้นะคะ อดัมฟาร์มก็เป็นฟาร์มหนองไม้ใหญ่รุ่นนะคะพี่น้อง สามารถพูดคุยแลกเปลี่ยนประสบการณ์ความคิดเห็นกันได้ค่ะ หรือแม้กระทั่งถ้าต้องการกวางไปเลี้ยงก็สามารถโทรมาได้นะคะ เรามีให้ค่ะ 0963956551 นะคะ เขามีกวางรูซ่าแล้วก็กวางซิก้าแล้วก็ กวาง ลูกผสมนะคะ กวางม้าลูกผสม รูซ่าบวกมาล่ะค่ะพี่น้องค่ะ ราคาจะแตกต่างกันไปนะคะ สามารถโทรมาได้ค่ะพี่น้องค่ะ 0963956551 นะคะ ถึงแม้ว่าเด็กในฟาร์มเราจะยังไม่ปล่อยแบ่งนะคะ แต่ว่าเราก็สามารถ คือเราเฮามีกวางอยู่หลายหม่องเนาะค่ะพี่น้องค่ะ พี่น้องอยู่ไกลหม่องใดเฮาก็สิจัดส่งแบบใกล้ๆให้แหละเนาะค่ะ เพื่อป้องกันกวางเดินทางเมื่อยเนาะค่ะพี่น้องค่ะ พี่น้องเองก็จะได้บ่เสียค่าขนส่งหลายเนาะค่ะ มืออื่นอีกอ่ะ จะมีการส่งไปให้ พี่น้องทาง อุดรธานีเนาะค่ะพี่น้องค่ะ ขอบคุณที่ไว้วางใจอดัมฟาร์มนะคะ ขอบคุณค่ะ ถ้าต้องการเพิ่มหรือหยังกะสามารถ โทรมาหรือคอมเมนต์มาได้จ้ะ เป็นหยังล่ะ คือตาทางตาทีออกแต่ลูก ฮะ ไปไล่เขาเห็นหยัง ท้องหมดแล้วเด้อค่ะพี่น้องนี่ เดี๋ยวก็ทยอยกันออกนะคะ7 โต คาดว่าจะได้7แม่7โต7แม่เนาะค่ะ7แม่7โต ขอกำลังใจจากพี่น้องเด้อค่ะมันสิเป็นได้ดังหวังบ่บุค่ะพี่น้องค่ะ ทางพุ่นก็เป็นตะเบิงอยู่เด้อค่ะ ก็กำไรหน่อย ลูกเพิ่นห้าโตอยู่ฝั่งนั้นค่ะพี่น้อง อยู่ฝั่งนั้นห้าตัว เดี๋ยวไปดูเด็กๆ บ้าง เดี๋ยวไปดูเด็กๆ บ้างนะคะ จ๊ะเอ๋ คอกนี้ 4 คูณ 8 นะคะ บรรจุได้อยู่หรอกค่ะ 20 ตัวนะ <laughs> ในหนึ่งงานนี่ก็ย่างจนเมื่อยแล้วพี่น้อง เลี้ยงได้เป็นร้อยตัวค่ะ กวางรูซ่าสามารถเลี้ยงได้ในพื้นที่จำกัดนะคะ น้อยๆ ก็เลี้ยงได้คือกันค่ะพี่น้อง 3 คูณ 6 เมตรก็ได้แล้วคู่หนึ่งเนาะค่ะ กวางเขาขึ้นหนึ่ง ทางโน้นน้องเก้าเจริญทรัพย์ คนนี้น้อง 10 เจริญทรัพย์นี่ค่ะ สังเกตจากเขานะคะ น้อง 11 คนโน้น สูงคัก คนโน้นค่ะ น้อง 11 น้องอีลิบิน ส่วนคนนี้น้องพารวยค่ะ หันก้นให้นี่ค่ะ พารวยจะ 9 เดือนเต็มแล้วนะคะ วันที่ 11 พารวยเกิด 11 มีนา เมษา พฤษภา มิถุนา กรกฎา สิงหา กันยา ตุลา พฤศจิกา ธันวา จะ 9 เดือนเต็มแล้วนะคะ เขายังมุ้งมิ้งมาก ยังไม่ขึ้นเลย พ่อพารวย จะ 9 เดือนแล้วเขายังไม่ขึ้น
งามเด้พารวย นี่เด้อวิธีใหม่นี่ ล็อกแบบนี้ คล้องใส่นี่จะง่าย
ครับ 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 คนนี้อุ๋งอิ๋งนะคะ พารวย อุ๋งอิ๋ง FC ลูกสาวฝากความคิดถึงมากค่ะพี่น้องค่ะ น้องพารวย อุ๋งอิ๋ง ลุงอ้นทำอะไร ป้องกันมันหลุดเหรอ
เป็นของง่าย
เธอแน่ใจได้จังใดว่าเขาสิบ่ดันมาหม่องนี้มาแล้ว อันนี้สิหลุด อันนี้ก็หลุดตัวค่ะ อันเขาดันมาค่ะ
ตอกตะปูนะสัน ตอกตะปูได้อยู่บ่ จับไว้
แม่น เฮ็ดให้มัน ก็คล้องไว้สักก่อนสิ ฉันมาจับไว้จังใด ฉันเฮ็ดคลิปอยู่จ้า <laughs> นี่ค่ะพี่น้องค่ะ ขอบคุณที่รับชม ขอบคุณทุกการติดตาม ขอบคุณทุกคอมเมนต์นะคะ พามาดูกวางกินข่อย ใบยูคา ลิปตัส แล้วก็ผักกระเฉดน้ำ แล้วก็หัวอาหารข้นนะคะวันนี้ แล้วพบกันคลิปหน้าค่ะพี่น้องค่ะ อยู่ดีมีแฮงนะคะ ฝากช่องด้วย บ๊ายบายจ้า ปิด